เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมวัชระ ยาวอหะซัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดนราธิวาสพรรครวมไทยสร้างชาติครับท่านประธานครับวันนี้ผมขอหารือ3เรื่องครับท่านประธานเรื่องแรกก็คือชาวนราธิวาสยินดีต้อนรับท่านอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีคนที่19พร้อมคณะชุดใหญ่ เมื่อวานได้ลงพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและได้ไปมอบบ้านซ่อมแซมแล้วเสร็จนะครับให้กับผู้ประสบภัย เหตุการณ์โกดังเก็บดอกไม้เพลิงดอกไม้ไฟเพลิงระเบิดทำให้มีผู้เสียชีวิต11ศพเมื่อปีที่แล้วครับท่านประธาน ที่บ้านมูนุจังหวัดนราธิวาสและวันนี้ก็ได้เข้าไปเยี่ยมพบปะคณะผู้บริหารกรรมการอิสลามจังหวัดนราธิวาสด้วยนะครับชาวนราธิวาสขอบคุณท่านจุฬาราชมนตรีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาเยี่ยมเยียนในครั้งนี้ด้วยนะครับเรื่องที่2นะครับช่วงวันที่27 29 กุมภาพันธ์นี้นะครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังนะครับพร้อมคณะเดินทางเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเที่ยวใต้สุดใจณจังหวัดปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับโดยก่อนที่ท่านเดินทางลงใต้ครั้งนี้นะครับท่านนายกก็ บอกท่านลงใต้บ่อยครั้งนะครับและก็ประทับใจในรอยยิ้มความจริงใจของพี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับที่มีศักยภาพพร้อมไม่ว่าด้านวัฒนธรรมนะครับสถานที่ท่องเที่ยวและสำคัญก็คือทางใต้อาหารอร่อยมากครับโดยเฉพาะวันที่ 29 นะครับท่านนายกพรุ่งนี้นะครับท่านก็ได้ ไปเยี่ยมเยียนโดยเฉพาะเขตผมนะครับก็มีหลายแห่งที่ท่านจะไปครับเช่น พุทธมณฑลวัดเขากงตำบลลำพูอำเภอเมืองนะครับและก็ชมตลาดน้ำ แม่น้ำบางนาราเขตเทศบาลเมืองนราธิวาสนะครับและก็ พรุ่งนี้ท่านจะไปเปิด พิพิธภัณฑ์อัลกุรอานนะครับที่บ้านศาลาลูกไก่อำเภอยี่งอด้วยครับท่านประธานครับก็ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างมากนะครับที่ได้ ไปเยี่ยมนราธิวาสในครั้งนี้เรื่องที่3ครับเรื่อง สะพาน ข้ามแม่น้ำบางนารานะครับเดิม เป็น2ช่องทางกว้าง8เมตรยาว300เมตรแต่วันนี้ทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นถนน4เลนนะครับแต่สะพานแค่2เลนนะครับเห็นควรสร้างใหม่เป็น4เลนนะครับกว้าง8เมตร ยาว300เมตรให้เป็นกว้าง20เมตรครับท่านประธานครับเพื่อจะได้รองรับแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากสะพานไป พระตำหนักทักษิณราชินิเวศ ประมาณ5กิโลเองครับท่านครับในก็สะพานนี้ห่างจากตัวเมือง2กิโลครับท่านประธานครับก็ต้องฝากไปยังหน่วยงาน คมนาคมผ่านประธานสภาด้วยครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ